ง่วงแต่
ง่วง
ลำทั้งคืน
ไม่ได้ทั้งคืนหรอก ไม่ได้รำทั้งคืนหรอก
อืม ไหน ดูซิเราจะมาค้นกระเป๋าแม่หอยว่ามีอะไรบ้าง
ไม่ มีอะไร ไม่มีอะไรเนี่ย
ปกติพกอะไรบ้างไหนดูหนึ่งชิ้นคือหวี
อันนี้ก็ อืม
นะครับ
อันนี้ อุ๊ย ทำไมต้องมาค้นน่ะ
ทิชชู่ไม่ควรให้ดูเฉยๆว่าแม่พกอะไร
อืมอืม
ชอบแสดงว่าชอบสีชมพูใช่ไหมเนี่ย
ใช่ อันนี้ก็แมส จะค้นอะไรอีกล่ะ
โอ้โห ไหนดูมีอะไร
อืม ก็มี
เดี๋ยวนะทิชชู่ ลูกอมนี่ต้องพกเหรอ
ใช่ ขาดไม่ได้
อืม อีหยังนี่พกอีหยัง
อ้าว อะ เพลง แม่ แม่ท่องเพ ท่องหมอลำไง
กอลำ
อืม
โอ้ย อันนี้โอ้ยเงินโอ้ยเดี๋ยวเงินกับเงินทำไมไม่ใส่กระเป๋าวันนี้ให้ถามหน่อย
เข้าไปเซิร์ชอัพเบิ้งกับหมอ
คือใส่ถุง
เป็นไรเบิ้ง
ถุงกอบแก็บเงืดหลา
ยูทูบก็มีเบิ้งว่า
ย ไหน มีอะไรอีกจะมาดูนะครับ เดี๋ยวนะเงินสายชาร์จแบต
มัน นะ อ้าว อันเนี่ย
กระเป๋าเงินแหม
มัน มัน มันดำน่ะ เห็นไหมน่ะ อืม
อู้เงินเป็นแหนบแหนบเอา
อ้าวเงินเขาอะ ไม่ใช่เงินแม่หรอก
เงินเป็นแหนบอ่ะ
มาตรวจกระเป๋ากันเนาะ
เงินเป็นแหนบอ่ะ
อืมเงินเขาน่ะ
เงินอะไรอ่ะ เงินอะไรอ่ะ
อันนี้ของแม่อยู่นี่
และอันนี้มีเงินไหม
มี
สุดยอด
มี
อ๋อ ก็จะแยกเงินไว้
จ้ะ
เงินขายของ เงินลำ ใช่ไหม
ใช่ เลิศไหมอะ
โอ้นี่คือกระเป๋าแม่นะครับแล้วเครื่องสำอางก็คือจะอยู่ในลัง
อืมกระเป๋า ใช่ เครื่องสำอางอยู่ในกล่อง
โอ้อุ๊ยมีเงินทุกซอกเลย
อันนี้ อันนี้บัตรประชาชนน่ะ
โอ
บัตร้ทุกอย่าง ไม่รู้อะ อ่า เงินแม่เนี่ย อยู่ใน ก อยู่ในกระเป๋ากางเกง 4 ปี 5 ปีก็มี มันไม่
เอา
มันไม่รู้อะว่ามันเก็บไว้ที่ไหน
คือเหมือนประมาณว่าใส่ไว้แล้ว
แม่ แบบว่าแม่ แม่ไปซักผ้า เวลาเอามาใส่ 2 ปียังเห็นทีละ 1,000 2,000 ก็มี
ปะ
นี่ล่ะแต่อันนั้น
โอ้นี่นะครับ อันนี้คือ
กระเป๋าที่จะ
มาดูกระเป๋าแม่หอยเห็นกระเป๋าแบบนี้ หลักแสนนะจ๊ะ กระเป๋าใบนี้ป๊าด
ลูกผู้เดียวให้ลูก
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวแล้วนี้ใส่
ได้คนเดียว
ไม่ได้
แต่ว่า
อุ๊ย
อันนี้น่ะ แม่ชอบสีชมพ
อืมแม่หอยร้อยอาชีพอีหลีร้อยอาชีพจะต้องมีเงินแบบเยอะ
ู อ้าว อืม
ไปฟินแลนด์อีก
เอา
จะเอาเงินไว้ไหน เดี๋ยว ยังไม่ยังไม่รวมในบัญชีธนาคารนะ
อ้าว ไม่ ไม่เกี่ยวกันหรอก แม่แม่ไม่มี
ได้ข่าวว่า
แม่ไม่มีตังค์หรอก
ได้ข่าวว่ามีเงินต่างประเทศเข้าทุกเดือน
อ้าว อันนั้นก็มัน มัน มันเป็นเวลาเนาะ มันไม่ได้มีตลอดเวลานะคนน่ะ
อุ๊ย เป็นการแต่งตัวที่แมทกันมากเลยกางเกงส้ม เสื้อลายกระเป๋าชมพูกระเป๋าแดง
แต่งตัวแม่ไม่ได้ซีเรียสหรอก
หวีชมพูโอ้ชอบสีแดง เอ้ยชอบสีชมพู
ชอบหมดทุกสี
อืม แม่เกิดวันไหนจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
วันจันทร์
โอ้ยเกิดวันจันทร์เหรอ
เกิดวันจันทร์
วันพระวันโกน
ไม่รู้ว่าวันพระอะไร วันอะไร แม่เกิดวันจันทร์เดือนกรกฎา
เอ้าเดี๋ยวก็ถึงวันเกิดแล้วนี่
อ้าก็ใกล้แล้วนี่อีกเดือนกว่าก็ถึงแล้ว
โอ้
ทุกปีเนี่ยแม่จะบินวันที่สิบสามพอดีเลยวันเกิดของแม่เลยปีนี้ปีนี้แม่จะบินวันที่สิบห้า
สิบสามกรกฎา นี่โอ้นี่นะครับ
ปีนี้แม่จะบินวันที่สิบห้า
ไปวันที่สิบห้า
นี่ครับ
จ้า
ไปประเทศอะไร
กระเป๋าแม่นะครับ
ฟินแลนด์
นี่คือเปิดกระเป๋าแม่ให้ดู
อุ้ย
มีอะไร มีเขาเรียกว่ามีอะไรนะ มีสายมูไหม
ไทโมแบบแบบไหนไทโมแบบไหน
แต่มูเครื่องรางของขลัง
สายมู
ของขลัง
เกี่ยวของขลังก่อน
ไม่มีไม่มีอะไร แม่ไม่มีอะไรแม่ไม่ได้นับถืออะไร
ของขลังไม่ใช่ไก่นะคะ
แม่ไม่ได้แม่ไม่ได้ถืออะไรเลย
อ๋อเหรอไม่มีเขาเรียกว่า
ไม่มีไม่เคย ไม่เคยหา ไม่เคยมี ไม่เคยสรรหา
สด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 ๆด้วยใจ
อยู่แบบนี้เลยค่ะขายของก็แบบนี้แหละค่ะ
อืม
ขายไม่ไหวเลยค่ะ
ไม่เฟกไม่เฟก
ไม่มีแบบว่า ปกติเขาจะมีประหลัดขีกมีสีผึ้ง
ไม่มี อืมไม่รู้เรื่องด้วย
ของดีเออ ของดีอะไรมีไหม
ของดีอะไรไม่รู้เรื่องด้วย ของดีอยู่กับปากแม่ไง
เนี่ยไหนทำปากสิเออ
ไม่แม่ไม่เคยมีจริงๆ
นี่
คนถามว่ามีนู่นมีนี่มีนั่นมีของดี
อ่ะเก่งบอกสักผลงานเพลงที่ก่อนจะขึ้นรถ
อืม
อุ้ย
อุ้ย
นี่ครับ
นี่ไงแฟนคลับอยากฟัง
นี่น้ำมุข่อยมีนี่นี่
แม่ไม่เคยมีอ่ะ
ได้แล้วนี่ก็มีของขลังอ่ะ
ปูได้นี่
บอกเคยมี
สุดยอดเลยค่ะ
อยู่กับ
ฝีฝีมือ
ใจเราเนาะ
แต่แต่ว่าเราก็บลบลู
ล้วนๆฝีมือล้วน
ไม่ไม่ลบหลู่แล้วก็ไม่ไม่ได้ไปวัด
นับถือเนี่ย
เพราะอะไรไม่มีเวลาไป
ไม่
ถ้าขายของมันยากสำไหนจะว่า ฉันไม่ได้ขายแบบนี้นะ
เออ
ฉันขายหน้าร้านทุกอย่างทะเลนขุนเลนลงโดดขึ้นโดดลงผู้เดียว
ๆไม่มีคนช่วยเหรอคะ
บอคุณพ่อน่ะเราก็ไปเฮ็ดนาของเรา
สุดยอดเลยนี่
เออ นี่ครับ
ซักสิคืออย่างนี้
แสดงว่าสิ่งที่สิ่งที่ทำให้เราขายดีคือ
ปาก
ปากเรา
ปากจัด
ปาก
จัดจัด ปากในวงเล็บจัด
จัด
นี่นะครับ
ต้องมีวงเล็บด้วยนะ
เขาเขาก็บ่เครียดซุมลูกค้าเขาก็บ่เครียดแต่เขาม่วนนำเราพร้อม
เออ อืม
เขาหูแล้วว่าปากคุณเป็นจังได
แม่นเขารู้หมดบ้านนั่นแหละ
ก็รู้หมดบ้าน
เพราะว่า
หมดบ้านที่ไหนหมดประเทศ
มักเบิ่งเราว่าเรา
หมดประเทศแล้ว
เราว่าเรา
อ๋อเหรอ
ตอนเนี้ย
ตลก
อ๋อเหรอ
ว่าเบิ่งเราแล้วมันบ่
เออ
ต่างประเทศด้วยใช่ไหม
เครียด เราสู่ชีวิตเราเฮ็ดคุอย่างเราสู่ชีวิต
ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ความสุขหายากแม่ อันไหนถ้าเป็นความสุขให้ทำเลยค่ะ
ความสุขอยู่ในใจเราค่ะ บุญบาปอยู่ในใจเราค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
อืม
ดูหวีกับคนเข้าใจมากเอ้ยเข้ากันมากเลยนะ
อันนี้อันนี้
หมดหรือยังหมดหรือยังหมดหรือยัง
สุดยอด
สีหวีกินหอมตาหมดเลย
อ่ะลองเพลงให้แฟนคลับฟังดู
ร้องเป็นอะไรไม่จะไม่อายเหรอ
จักจักท่อนหนึ่งดิ ไม่อายหรอก
จะไม่ได้แล้ว
ขอบคุณครับหรือยังขอบคุณครับหรือยัง
อายทำไมเราดาว TikTok เออ
อ๋ออันนี้ถือถือว่าเป็นแฟนคลับแล้ว
ขอบคุณครับก่อน
เออ
เนาะ
สวัสดีครับสวัสดี
แฟนคลับเราเนี่ยแล้วก็
อย่า
ครับ
ติดตาม
บ่หุ่มฟังเด้อ
ก่อนสวัสดีแฟนคลับก็น่าสดสดเอ้ยหนูสวัสดีก่อน
เออ เออ
ก็น่าสดเหมือนกันนะไม่ได้ล้างนะเนี่ยเอานั่นเซ็ตเอา
สวัสดีครับ
อืมหน้ากับคอคนละสีพ่อไม่ได้
มามาเอา
อ๋อเหรอ
เช็ด
มาเอา
เอา
นี่แม้
น้ำยาย
จริงๆเลย
เด็กแค่กองให้ฟังเคาะ
เร็วๆไปเอา
อาติ
เคาะดนตรีแล้วนี่
ไม่ได้ล้างน่ะ เพราะว่ามันไม่มีน้ำไม่ได้ทาสีอาบเด้อเป็นผาอหย่างก็อยู่ในล้างเบิด
เออ
ไปอาบบ้านค่ะ
ทีเดียว
อาบชัยภูมิคนละเนาะ
อาบบ้าน
อยู่ชัยภูมิใช่ไหมคะเจ๊
จ้าอยู่ด้วยกันนี่แหละอยู่ใกล้กันนี่แหละ อันนี้อยู่คอนสวรรค์
อันขายอะไรคะ
ฮะ
ขายอะไร
สากกระเบือยันเรือรบ
ก๋วยเตี๋ยว ขายก๋วยเตี๋ยวส้มตำโอ้ยขาย
ไม่ได้ดูคลิปเห
อาหารตาม
ของชำ
รอ
สั่ง ขายของชำ
ไม่ได้ดูคลิปเหรอ
ตามใจฉันที่อยากจะขาย
เออ
ขายหมดทุกอย่าง
แม่ค้าแม่ค้าว่างจากแม่ค้าก็มาลำ
มันลามแล้วก็ง่วงนอนด้วย
ถ้าจับถ้าจับแมงวันได้ก็คงขายนะ
ขายค่ะ ลูกชิ้นแมงวันก็มี เอาอิลีแมงวัน แมงวันมันหลาย เวลานั้นมันก็บินขวมหมอก๋วยเตี๋ยวมันก็ตกลงอยู่สินะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่สำหรับนี่สำหรับหนูนะ
เดี๋ยว
แมงวันบางคนเนี่ยมันไปตอมไปไล่มันไล่มัน แล้วบอกว่าอย่าไปไล่มันมันกินทั้งวันไม่ไม่ไม่หมดเท่านี้หรอก
บ่แมนมันก็
เออ
โอ้
น่าเกลียดอยู่แต่ว่า เวลาเขาเปิดบ่อก๋วยเตี๋ยวไว้นะมันไปบินขวมมันก็ตกลงเนาะมันร้อนเนาะ
เออ
ใครจะรู้
แล้วก็ต้มสุกเลยใช่ไหม
มันไม่ได้ไม่ต้มหรอกแม่ก็ตักออกอยู่
อ๋อ
แต่มันตกไปแล้ว สมพอมันแสบดิ
ตอนนี้มันไม่มีหรอกมันไม่มีหรอกแมงีวันน่ะ
เออไม่ม
อ่ะเท่าไหร่
เท่าไหร่